สวัสดีทุกคนด้วยรักกันมาอยู่กับผม VOG สุดพร้อมเกม Speed Drifter เช่นเคยแทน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  และสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูนะครับว่าการวิ่งและทำเวลาได้ดีๆเขาวิ่งกันยังไงผมจะมาบอกหรือว่าเทคนิคในการแกะลายวิ่งคนที่เล่นเก่งๆในสิ่งสนามนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองกันเลยแต่ผมจะมาบอกแค่ลายวิ่งคนที่เขาได้อันดับหนึ่งเท่านั้นเพราะว่ารถแต่ละคันมันจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นในของสนามหกดาวนี่ฮะ Black Canyon นะครับถ้าเขาใช้รถแลมโบไลวิ่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเขาใช้เป็นรถคันอื่นๆนะครับไลวิ่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ เนาะอย่างเช่นว่าแลมโบกับอ่า Star Chaser ไลวิ่งมาจะแตกต่างกันนะฮะเล็กๆน้อยๆนะแต่เราก็จะมาดูอันดับหนึ่งเลยแล้วกันในของสิ่งสนามว่า ขั้นตอนในการแกะไลวิ่งอ่ะเขาแกะกันยังไงและเขาดูอ่ะ ว่าดูกันยังไงนะฮะบางคนเขาเรียกว่าเก่งๆแล้วเขาอาจจะทราบแล้วแต่ว่าเราเป็นมือใหม่เรายังไม่รู้หรือว่าเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราแกะลายวิ่งได้ถูกต้องหรือเปล่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราพลาดไปไหมทำไมเวลาเราไม่ดีอ่าเดี๋ยวเราไปดูในของอันดับหนึ่งเลยเจ็ดดาว หกดาวหกดาวครับ Black Canyon แค่ทำการแกะลายวิ่งแค่ ด่านเดียวนะผมอธิบายไปก็เวลาก็ถือว่ากินไปค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะ มาดูกันนะว่าเขาวิ่งกันยังไงกันบ้างในของสิงสนามอันดับหนึ่งนะครับขั้นตอนในการแกะลายวิ่งนะฮะ มาดูกันเลย ออกตัวฮะซูเปอร์สตาร์นะครับเขาใช้สเลียงเป็นตัวหนีวานนะซูเปอร์สตาร์นะฮะ แต่ว่าไลวิ่งเนี่ยแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะไลวิ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่ว่าในของคลิปนี้ผมแค่จะมาบอกว่าการแกะไลวิ่งอ่ะเราต้องแกะกันยังไงแล้วเขาทำกันยังไงกันบ้างนะครับ ง่ายๆแหละไม่ได้ยากหรอก แต่บางคนก็จะข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปด้วยนะฮะ อ่าเอาตัวฮะซูเปอร์สตาร์ว่าถือว่าทำได้ดีเลยนะเป็นถึงขั้น advance กันเลยทีเดียวไวมากฮะแต่ว่าอันนี้คือผมทำให้มันช้าช้าลงคูณสองไงมันก็เลยช้าฮะ แล้วก็ปั๊ม boost เข้ามาฮะหนึ่งสอง ตรงนี้ก็เข้าโค้งเข้าไป ปึ๊บเข้าโค้งคมมากในโค้งนี้ คือมันคมมากฮะ นี่เห็นปะคือหน้ารถอ่ะมันได้เลยนะหน้ารถคือนี่ หน้ารถคือมันหันมันได้เลยนะฮะทำเป็น super overdrift กันเลยทีเดียว มันติดเป็น super overdrift ปุ๊บนี่แล้วก็ boost สอง boost และต่อมาก็ทำการ กดเลี้ยวนะครับแหม กดเลี้ยวกด drift เข้ามาแล้วก็จะทำเป็นซูเปอร์อีกแล้วนี่หน้ารถเห็นไหม เนี่ยหน้ารถมันตรงมากนะครับพอดีกันเลยทีเดียวนะ นี่เห็นปะ นี่แล้วก็ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเนี่ย เดี๋ยว clip turn ฮะ ดิดนิดนึงแล้วก็ clip turn เข้าไปฮะหน้ารถมันจะตรงมากเห็นปะ หน้ารถเนี่ยมันจะพอไปนี่เลยนะ นี่ไปตรงนี้เลยนะมันพอดีเลยอ่ะ ดูดี ปึ๊บนี่แล้วก็นี่เห็นปะหน้ารถมันพอดีกันเลยทีเดียวนะแล้วก็ทำการกด อ่าดิส clip turn นะหรือก็คือฉลับนั่นแหละ ปึ๊บนะแล้วก็หนึ่ง boost นะ ให้เราทำการดิส clip turn ให้ได้หนึ่ง boost แล้วก็มาใส่มาใช้หนึ่ง boost ไว้ตรงนี้ ใช้ตรงจุดที่มันใช้นะฮะ แล้วก็จะได้แล้วก็หันหน้ารถให้ได้โอเคแล้วก็ เนี่ยเข้าโค้งไวมากฮะ แล้วก็เข้าโค้งได้สวยมากนะฮะไวมาก ปื๊ด แล้วก็ทำการกดดิส clip turn แต่ว่าพวกเทคนิคนี้ผมไม่สอนว่ามันกดยังไงนะเพราะว่าผมเคยสอนเอาไว้ให้แล้วเทคนิคแต่ละเทคนิคนะฮะ แต่แค่เราจะมาดูว่าไลวิ่งเขาวิ่งกันยังไงกันบ้างในของสนามกระแคนยอนหกดาวเนาะ clip turn เข้าไปปุ๊บ เห็นปะหน้ารถมันตรงมาตรงมากเนี่ย มันตรงเนี่ยพอมันหล่นมาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวนิดเดียวก็อ่า สไลด์นะฮะแล้วก็หน้ารถมันจะพอดีเลยนะเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึง นี่เห็นปะเขานี่ตรงนี้ฮะตรงนี้อ่ากลับมานะ ตรงนี้นะครับเขาทำการ clip turn เนี่ย clip turn แบบว่าองศามันได้อะมันไม่ได้ห่างเกินเนี่ยรถมันไม่ได้อยู่ อ่ากลางนี้รถมันอยู่ชิดขอบตรงนี้กันเลย แล้วองศามันจะได้พอดีด้วยนะ พอตึ๊ก clip turn ปุ๊บเห็นปะมันอยู่ชิดขอบฝั่งนี้ แล้วหาหน้ารถหาหน้ารถให้ไปให้ได้ตรงนี้ เขาก็จะหันหน้ารถไปตรงตรงนี้เนาะ ปึ๊บนี่พอเขาหาหน้ารถได้แล้วเห็นปะ หน้ารถมันจะพอดีอ่ะแล้วพอมันกระโดดอ่ะปุ๊บนี่เห็นไหม มันพอดีกันเลย กระโดดลงมาแล้วก็ C W นะครับ ใช้ในตัว C W เนี่ยมันจะพอดีกันเลยทีเดียวนะเห็นไหม เนี่ยมันพอดีกันเลยทีเดียวอ่ะ แค่ทำการสไลด์เนี่ย สไลด์ปึ๊บ clip turn เนี่ยได้แล้วองศาพอดีเลย แล้วก็ทำอยู่ตรงนี้ ฉลับอ่าตรงนี้ก็ทำการฉลับเข้าไป ตอนที่เราฉลับเรากดดิสกดเลี้ยว แล้วก็กด mini boost ไปด้วย กดดิสกดเลี้ยวนิดเดียวนะนิดเดียวนะกดดิสกดเลี้ยวปุ๊บแล้วก็ mini boost ตามมาทีหลังครับแต่ว่าไวๆนะต้องไวๆนะฮะ ปุ๊บแล้วก็ฉลับมามันก็จะกระโดดมาแล้วก็ C W W กลางกลับไป นี่เห็นปะโอ้โหไวมากฮะ ส่วนตรงนี้เขาทำเป็น overdrift สอง boost แต่ถ้าตอนที่เรากระโดดลงมา เรากระโดดลงมาในจุดเมื่อกี้อะ เรากระโดดได้ไม่ดีอ่ะ มันก็จะไปต่อไม่ได้นะ คือจุดเนี้ย คือจุดเนี้ย ถ้าเรากระโดดแล้ว เรากระโดดได้ไม่ไกลอ่ะ เราจะทำเป็น super overdrift หรือว่า overdrift ตรงโค้งเมื่อกี้เราจะทำไม่ได้ เพราะว่า nitro มันไม่ถึงนะ เราต้องกะให้ได้ด้วยระยะในการกะว่า nitro ของเราอ่ะ หรือว่าการกระโดดของเราแต่ละครั้งมันกระโดดได้ไกลไหม แรงไหมนะฮะ แต่ถ้าทำไม่ได้นะฮะ ก็โค้งนี้ก็จะทำในของ overdrift จะต่อสอง mini boost ไม่ได้ นี่เขาจะต่อได้หนึ่ง สองเนี่ยเห็นปะเขาจะต่อสอง mini boost ได้ แต่ถ้าตรงเมื่อกี้ที่เรากระโดดแล้ว กระโดดได้ ไม่สูงหรือว่าไม่ไกลนะฮะ และ ซี ดับเบิลยู ไม่ไม่ได้นะฮะ เราก็จะต่อสอง mini boost ตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้ตรงนั้นมันค่อนข้างยาก ปึ๊บ super overdrift ฮะ เออ heavy brake ก็ได้ heavy brake ก็ได้ ถ้าเราทำ super overdrift ไม่ติด heavy brake ก็ได้นะ ตอนนี้ก็ดี clip turn แต่เรายังไม่กด mini boost นะ และเอา mini boost เอาไว้ตรงนี้ ใช้ nitro mini boost สะบัดตูดนะฮะ clip turn ปุ๊บ นี่ได้มาแล้ว แล้วก็ดีเลย ตัก nitro ซี ดับเบิลยู เข้าไป ปุ๊บ boost มาปุ๊บดีด clip turn แล้วก็ดีด clip turn อี ซี ยู ป้าย ไปเลย แล้วก็ดิดเก็บ nitro นิดนึงฮะ ต้องดิดเก็บ nitro นิดนึงนะ ในแท้งเนี่ย ต้องดิดเก็บนิดนึงครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราดิดตรงนู้นเราจะได้ nitro ไปใช้ไง แต่ถ้าเราไม่ดิดเก็บ nitro ตรงจุดนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไม่มี nitro ใช้นะฮะ เราจะเสียจังหวะไปหนึ่งจังหวะนะ นี่ดูคนเก่งเขาเล่นกันฮะ ดูคนเก่งเขาเล่นกัน แล้วก็ใช้ nitro ไปเลย ใช้ nitro ไปเพียวๆหนึ่งอันเลย ใช้ nitro ยัดเข้าไปได้เลย แล้วก็ทำการดีด clip turn นี่ แล้วก็ mini boost ปัก โตมาปุ๊บ แล้วก็ดิสแล้วก็ตัก nitro ซี ดับเบิลยู เมื่อกี้อ่ะ ถ้าเราไม่ดิสเก็บ nitro อ่ะ nitro มันจะไม่เต็มอ่ะ ดูนะ ดูนะ ตรงนี้ดิสเก็บ nitro นิดนึงฮะ และเราใช้ nitro ไปนะ เราไม่มี nitro แล้วใช่ไหม เราใช้ไปนะ nitro ไม่มีแล้วใช่ไหม พอเราทำการดิสตรงนี้ แล้วก็ clip turn แล้วมันก็จะเต็ม แล้วก็เราก็จะได้ nitro มาหนึ่งถัง แต่ถ้าเราไม่ดิสนะฮะ พอเราไปถึงโค้งเนี้ย เราจะไม่มี nitro ใส่เลย เราจะไม่มี nitro ซี ดับเบิลยู เราจะทำได้แค่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แล้วก็จะเสียจังหวะไป ค่อนข้างไกลกันเลยทีเดียวนะ ตรงนี้ก็ตักในโต ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู หาหน้ารถมา ประมาณนี้ นี่ นี่โอ้โห หาได้สวยมาก แล้วรถหน้ารถก็จุ่มตรงนี้ก็ปั๊ม boost เข้าไป ปุ๊บ ปั๊ม boost clip turn แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ไปฮะ ดิ clip turn ดิ clip turn แล้วก็ปั๊ม boost หนึ่งที ซี ดับเบิลยู แล้วก็ปั๊มหนึ่งที แล้วก็ boost หนึ่งที แล้วก็หนึ่งสองต่อ boost ด้วยนะ ซึ่งมันต่อ boost จุดนี้ยากมากนะฮะ ไม่ไม่ใช่ง่ายๆนะ เนี่ยพอเราปานแล้วใช่ปะ ปานแล้วใช่ไหม ก็จะทำการปุ๊บปาน boost หนึ่งที ปุ๊บ ปาน boost หนึ่งที แล้วก็เลี้ยวเข้ามา แล้วก็ทำการดิสให้ได้มี boost สองอันเลยนะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างไกลในโตถ้าเรากด ไม่เป็นจังหวะ หรือว่าเราเสียจังหวะไปสักหนึ่งจังหวะ เราก็จะต่อสอง boost ไม่ได้ แต่ว่าอันนี้คือต่อได้หนึ่ง สองนี่เห็นปะมี boost สองอันเนี่ย มันจะต่อมี boost ได้ถ้าเราทำและไม่เสียจังหวะไปเราจะต่อ boost ได้นะฮะ อืม ใช่เลยฮะ เหมือน สี่สิบห้า องศาแล้วก็เตะเบรกนะ นิดนึงฮะ เหมือนว่า สี่สิบห้า องศาเตะเบรกนิดนึงนะ กดเบรกด้วยนะฮะ สี่สิบห้า องศาแล้วก็กดเบรกนิดนึงให้หน้ารถพอดี แล้วก็ใส่ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เข้าไป หน้ารถจะพอดีมาก แต่ตรงนี้ยากนะ ยากนะ ยากมากฮะ ดูกันก่อนนะ ปุ๊บ เนี่ย พอมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ ตรงมุมเนี้ย เออ พอเรามาถึงตรงมุมนี้แล้ว เราก็เล็งหน้ารถไปเลย เล็งหน้ารถไปเลย โค้งเนี้ย เราก็เล็งหน้ารถไปเลย หน้ารถไปเลยนะฮะ แล้วก็ดีด สี่สิบห้า องศา แล้วก็เตะเบรกนิดนึง แล้วก็ ซี ดับเบิลยู แล้วก็ clip turn หรือเปล่า ไม่ฮะ ไม่ clip turn <laughs> แล้วแต่บางครั้งนะ บางครั้งถ้าเราทำไม่ได้เราก็ clip turn แต่ถ้าเราทำได้ก็ไม่ต้อง clip turn นะ ไม่ต้อง clip turn นั่นแหละดีสุดละ clip turn ใช้ในการแก้นะฮะ ไป ปื๊ด อืม หน้ารถตรงฮะ วอดิไป boost ไป แล้วก็ W C W W อ่า เนี่ย การดูว่าเขาทำกันยังไงบ้างอ่ะ การดูว่าแต่ละจุดเขาทำยังไงกันบ้าง เราต้อง เราก็ทำตามเนี่ย ตรงนี้ปุ๊บ พอมาแล้วใช่ไหม เขาก็จะทำเป็น overdrift นะฮะ เทคนิคการดูง่ายๆ คือเราดูว่าเขาทำเทคนิคยังไงกันบ้าง เราก็แค่ทำตามแค่นี้นะ แต่อันนี้คือเราต้องรู้ว่าเทคนิคแต่ละเทคนิคอะเขา มันเป็นเทคนิคอะไรนะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเทคนิคนั้นมันคือเทคนิคอะไร เราก็จะทำไม่ได้นะฮะ อันนี้ต้องไปจำเทคนิคมาก่อนนะฮะ ตรงนี้เขาใช้เป็น Super Overdrift หรือว่า Overdrift นั่นแหละ ปุ๊บ จะได้สอง boost และเขาจะใช้เป็นหนึ่ง boost นะเหลือหนึ่ง boost แล้วก็หนึ่งแล้วก็ใช้ไปอีกหนึ่ง boost แล้วก็ใช้ nitro นะครับ แล้วก็จะได้เป็น C W W นะ ก็คือหนึ่ง boost ก่อนแล้วก็ C แล้วก็ nitro แล้วก็ mini boost mini boost เนี่ย C W W นะ ตรงนี้ก็ Overdrift Clip Turn แล้วก็จะมาของโค้งนี้ เทคนิคการดูง่ายๆ คือถ้าเรารู้เทคนิคอยู่แล้วเราแค่มาดูว่าเขาวิ่งกันยังไง แล้วเราวิ่งตามแค่นี้แหละ ได้แน่นอนนะฮะ ปึ๊บ สี่สิบห้า องศา นี่ไม่ใช่ฮะสบาตูด เนี่ย ปึ๊บ clip turn เนี่ยแล้วก็ปึ๊บสบาตูดฮะ C W E C พุ่งเข้าไปฮะแหม แต่ตรงนี้เขามาใช้ E C พุ่งไว้ตรงนี้นะอ่าโค้งนี้นะครับ เขาใช้ E C พุ่งไว้โค้งนี้ แต่ว่าอันนี้คือเขาใช้ E C พลาดฮะเพราะว่าหน้ารถมัน ชนกำแพงแน่นอน แต่ถ้าไม่พลาดอ่ะโอ้โหพี่เชื่อว่าเวลาคงดีกว่านี้แน่นอน อันนี้ E C พลาดครับปุ๊กเนี่ยสกิปไปทีนึงฮะ แล้วก็เขาใช้ในการ สไลด์แก้ เขาใช้สไลด์แก้ แล้วก็กดเบรกนะฮะให้มันช่วยแก้ แต่ถ้าไม่สไลด์แก้คือชนแน่นอนนะ นี่สไลด์แก้ปุ๊บได้สวยฮะ boost หนึ่งที clip turn แล้วก็ใช้ boost หนึ่งที แล้วก็ทำการ advance สะบัดตูด ปึ๊บ C W W สไลด์มา ปึ๊บใช้ boost หนึ่งที แล้วก็ C W W แล้วก็ ดิส ใช้ในการสไลด์ก็ได้ ถ้าเราไม่มั่นใจสไลด์ได้ แต่อันนี้คือใช้ในการดีดแล้วก็ clip turn เพราะว่าองศามันได้ไง ดีด clip turn มันไวกว่าสไลด์ แต่ถ้า ใช้ใช้ใช้ clip turn ดีดไม่ได้ ใช้ดีด clip turn ไม่ได้นะฮะ เราก็ต้องสไลด์แก้นะ <laughs> หมื่นละเริ่มหมื่นละ แล้วก็มาปุ๊บดีดครับสะบัดตูดอืมสะบัดสะบัดตูด ตรงนี้เลยนะฮะไวมากนะ แต่เราต้องอยู่ห่างๆ ห่างๆขอบตรงนี้กันก่อนนะ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆชนนะฮะ แล้วก็กดเบรกนิดนึงฮะปึ๊บ นี่ เขาเล่นได้โคตรโหดอ่ะ ปึ๊บ อ่า ดี clip turn นะครับ แล้วก็ boost แล้วก็ nitro pure ๆไปเลย ช่วงสุดท้ายก็ทำการ drift clip turn ใส่ mid แล้วก็กด mid boost แล้วก็กด nitro pure เข้าเส้นชัยไปที่หนึ่งนาทีสิบสองไวมากฮะ แต่ก็ถือว่ายังไม่ได้ไวอะไรมากมายนะ เพราะว่ามันยังได้แค่หนึ่งนาทีสิบสองครับ บางคนเขาได้เวลาหนึ่งนาทีสิบเลยนะ หนึ่งนาทีสิบ หนึ่งนาทีสิบเอ็ดนะครับ ไวมาก ไม่รู้ว่าเล่นยังไงยังไง แต่สำหรับผมก็คือหนึ่งนาทีสิบสองเนี่ย แม่งโหดละ ผมยังไม่ได้เลย โคตรโหดอ่ะ หนึ่งนาทีสิบสองอ่ะ <laughs> โหดจัดจัด เป็นยังไงกันบ้างฮะ โอ้โห ผมเชื่อว่าทุกคนนี้น่าจะงงกันแน่นอนแล้วมันคืออะไรครับ เทคนิคนู่นนู่นนี่นี่อ่ะ เออ พี่ครับผมก็ตัวแล้วนะ ผมไม่เข้าใจเลยครับว่ามันคืออะไร ถ้าแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจ อ่ะ ก็แสดงว่าเรายัง ไม่รู้ เทคนิคแต่ละเทคนิคนะครับว่าเขาทำยังไงกันบ้าง มันก็จะมีเทคนิค ซึ่งขั้น advance นะที่เขาใช้ตรงนี้ มันเป็นเทคนิคขั้น advance เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงนะฮะ ดูแบบไวๆกันเลยทีเดียวนะ มันเป็นเทคนิค advance เนี่ย เราต้องทำอ่ะ เราต้องรู้ว่าเทคนิคนี้คือเทคนิคอะไร เราถึงจะสามารถทำได้ เดี๋ยวถ้าเรายังไม่รู้ ก็ให้เราไปฝึกและจำเทคนิคนี้ให้ได้นะครับ นี่เห็นปะไวมากฮะ นี่โคตรไวอ่ะ โอ้โห เข้าโค้งไวมาก เรียกคลิปเทิร์นเนี่ย ปื๊ด มาปุ๊บ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เนี่ย แล้วก็ โอเวอร์ดิสมา เออ ไวมาก ติดซูเปอร์ด้วยนะ ซูเปอร์แต่ละครั้งเลยนะ แต่ละครั้งนี่ติดซูเปอร์หมดเลยนะฮะ อ่า เบส ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ได้เก็บในโตนิดนึงฮะ จุดนี้ อ่า เดี๋ยวบอกจุดนี้กันก่อน ปุ๊บ อ่า จุดนี้เขาทำ advance ไม่ติดใช่ไหม ก็ต้องดิสเก็บในโตนิดนึงนะ ถ้าเราไม่ดิสเก็บในโตนะฮะ เราก็จะพลาด คือจุดนี้เมื่อกี้เขา advance แล้วในโตไม่เต็ม ก็ต้องดิสเก็บในโตนะฮะ แต่ถ้าเขาดิสแล้ว อ่า เต็มได้ในโตมาหนึ่งถัง ก็ไม่ต้องดิสเก็บในโต ประมาณนี้เนาะ นี่คือขั้นตอนในการดู ว่าเขาวิ่งกันยังไง การแกะไลวิ่งนะฮะ แล้วก็ว่าเขาพลาดตรงไหนบ้างนะฮะ เราต้อง ทำให้ดีกว่าเขาอะไรประมาณนี้ เออ งงไหม ไม่งงเนาะ แล้วก็มาดิสคลิปเพลินแล้วก็สี่สิบห้า องศาหรือก็คือดิสนั่นแหละ อีซิลพุ่งฮะ ตักในโต สวยปาล์มบูทเข้าไป ปุ๊บ ซี ดับเบิลยู จะได้หนึ่งบูทอ่ะ แล้วก็ปาล์มบูทปึ๊บใน ซี ดับเบิลยู ปึ๊บเนี่ยไวมาก ต่อบูทมาสองบูทแล้วก็สี่สิบห้าองศา กดไปนิดนึงฮะปึ๊บแล้วก็มาปึ๊บ W C W W อ่า เด็กคลิปเทิร์นปึ๊บสะบัดตูด อี ซี พุ่งไปฮะ พลากชนไปนิดนึง แต่ถ้าเมื่อกี้ใช้ อี ซี ยู ไม่ชนขอบพี่ว่าน่าจะลงประมาณหนึ่งนาทีสิบเอ็ดได้เลยนี่เนี่ย เสียดายมาก แต่ว่าแค่นี้ก็โหดแล้วอ่ะเออ ไวมากฮะเป็นไงล่ะครับการแกะไลวิ่งของผมที่ผมบอกไปทุกคนน่าจะงงกันแน่ๆเลยสำหรับใครที่ไม่รู้เทคนิคนะฮะ <laughs> จริงๆผมก็งงอยู่นะฮะ แล้วจะมาบอกทำไมเนี่ย เออ ก็งงเหมือนกันเนี่ย เออ ก็ตามนี้กันเลยนะ ว่าการแกะลายวิ่งมันก็คงไม่ได้ยากหรอก แต่ตอนที่เราเอาไปเล่นจริงมันยากเลยเนี่ยยากนั่นแหละ แต่ตอนที่เราดูโคตรง่ายฮะ ทำกันได้ยังไง แต่ตอนที่เราเอาไปเล่นเล่นจริงๆอ่ะ ยากนะ ถ้าเราเก็บรายละเอียดไม่ได้นะฮะ ยากมากนะแปลว่าเข้าโค้งแต่ละโค้งต้องติด super overdrift ด้วย เข้าโค้งต้องออกโค้ง เข้าโค้งไวฮะ ออกโค้งไวฮะ แหม แบบว่า เข้าโค้งชิปด้วยนะฮะ องศาหน้ารถต้องได้เป๊ะๆนะฮะ เหมือน เหมือนคนเนี้ย เออ คือแบบว่าเก่งเกิน <laughs> ก็ เวลาค่อนข้างโหดกันเลยทีเดียวนะ ลองเอาไปฝึกดูแต่ใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจ เอาแล้วพี่อธิบายยังไงเนี่ย เข้าโค้งตรงนี้กดนี้ตรงนี้เนี่ย แล้วอันนี้คือกดยังไงเนี่ย คือ อันนี้เราต้องไปฝึกเทคนิคก่อน แล้วเราฝึกว่าเทคนิคนี้มันฝึกกันยังไง และมันทำกันยังไง พอเราฝึกแล้วเราทำได้แล้ว และเราจำเทคนิคนี้ได้แล้ว เรา มาแกะและวิ่งคนเก่งๆอ่ะ แล้วเรามาทำตามและฝึกตามอ่ะ พี่เชื่อว่าทำได้แน่นอน แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกหน่อยนะ บางคนก็ฝึกได้ดีและเก่งนะ แต่บางคนก็ฝึกแล้วไม่ได้นะฮะ ก็เหมือนพี่อ่ะ พี่ดูแล้วพี่เอาไปใช้อ่ะ ใช้ เอาไปใช้ได้ไหม และทำเวลาได้ดีเหมือนเขาไหม ก็ ไม่ดี เพราะว่า สมาธิกับความนิ่งมันไม่เท่ากัน <laughs> ของพี่มาสมาธิสั้น ความนิ่งมันไม่นิ่งนะฮะ แล้วก็ องศาแล้วก็การดีแต่ละครั้งคือพลาดเยอะเกินไปฮะ ทำเวลาได้ไม่ค่อยดี แต่ถ้าไปฝึกไลฟ์วิ่งอ่ะ ก็ยังพอได้ อ่า ทำได้อยู่นะฮะ แต่ก็ไม่ได้เวลาดีอะไรขนาดนั้น ก็แล้วแต่ว่าบางคนนั่นแหละอยู่ที่คนนะฮะ จะเทพยังไงก็เทพ ไม่เทพยังไงก็ไม่เทพนะ <laughs> คนเทพจริงๆมันก็เทพนะ คนที่ไม่เทพจะฝึกแทบตายยังไง ก็ เกือบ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 เทพแต่ไม่ถึงขั้นเทพ ประมาณแค่นี้นะ อืม <laughs> แต่ถ้าฝึกเรื่อยๆก็เทพได้นะ เออ แต่ลงเทพหรือไม่เทพ เทพเลยก็ได้ อ่ะ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มาบอกหรือว่า ขั้นตอนหรือว่าวิธีในการแกะลายวิ่งคนที่วิ่ง ทำเวลาดีๆในแต่ละสนาม แล้วก็รถแต่ละคันมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะ ก็มีประมาณแค่นี้เลยแล้วกันเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย เกิดถึง หนึ่งพัน subscribe แล้ว แล้วนะฮะ โอเค ก็บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ